เหรียญรัชกาลที่7ที่เป็นขออภัยข้ามมาแล้วนะคะรัชกาลที่7มา8แล้วค่ะ เหรียญนั้นที่เห็นในมือนะคะเป็นเหรียญผลิตจากเนื้อเงินค่ะเป็นเหรียญเงินในรัชกาลที่8จะมี2พ.ศ.เท่านั้นค่ะพ.ศ. 2484กับ2485นะคะป้าได้ต้องขอดูเหรียญ2484กับ2485นะคะ2พ.ศ.เท่านั้นเป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินนะคะก็จะมีเหรียญนี่แหละที่เรา หาได้พอให้นักสะสมได้เก็บกัน เหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงินแท้นอกจากนั้นไปนอกจากอันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ผลิตจากเนื้อดีบุก เนื้อดีบุกเขาผุนะคะเขาไม่ทนต่อสภาพอากาศบ้านเราเขาจึงผุ เราจึงไม่มีให้สวยๆนะคะถ้าอยู่ในสภาพดีๆปลอดเคลือบยังอยู่ไม่ผ่านการใช้งานก็ถือว่าก็มีราคานะคะก็ซื้อหากันแพงอยู่เล่นหากันหลายหลายตังอยู่เหมือนกันนะ เพราะเขาสภาพดีๆเขาหายาก ส่วนมากก็จะอยู่ในสภาพแบบผุนะคะอันนี้มาแล้วก็เหรียญที่อยู่ในสภาพดีก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินแบบนี้ค่ะผลิตจากเงินแท้ จะมีชนิดราคา5 สตางค์นะคะผลิตจากเนื้อเงินเนี่ยค่ะปีพ.ศ. 2484แล้วก็10 สตางค์พ.ศ. 2484เช่นกันแล้วก็มา20 สตางค์20 สตางค์นี่เป็นพ.ศ. 2485ค่ะ เหรียญผลิตจากเนื้อเงินแท้ก็จะมีเนี่ยค่ะ3ชนิดราคา เหรียญรุ่นนี้เขาจะมี1 สตางค์ด้วยนะ เห็นแวบๆอ๋อนี่เจอละ เอามาให้ชม1 สตางค์นี่เขาก็จะมีสองชนิดจะมีเลข1อ่ะและคำว่า1อ่ะปีมีอาราบิกแล้วก็ไทยเห็นไหมคะอันบนนี่คือเลขไทยเลข1อันล่างนี่คือเลขอาราบิก ที่เห็นเยอะแยะทั่วไปน่าจะเป็นเลขไทยมั้งคะ ใช่ไหม ป้านาก็จำไม่ได้ว่าเลขอันไหนเยอะ เนี่ยค่ะ มีอาราบิกกับไทยนะคะเหรียญ1 สตางค์รัชกาลที่8แล้วก็มี5 สตางค์ ราคาป้านารับซื้อใช่ไหมคะ ค่ะ เหรียญในรัชกาลที่8นะคะราคาที่ป้านารับซื้อนะคะ5 สตางค์รับซื้อเหรียญละ40 บาท10 สตางค์ค่ะ10 สตางค์รับซื้อเหรียญละ40 บาท เหรียญ20 สตางค์รับซื้อ200 บาท ที่ซื้อ200 บาทอะ ด้วยความที่เหรียญเขาหายาก เหรียญเขาหายากมีความ ต้องการของนักสะสม นะคะก็จึงซื้ออันนี้200ที่ซื้อเกินราคาเงิน เพราะเงินไม่ถึงสลึงเนาะเงินแค่20 ตังค์เขาตามน้ำหนักนี่แหละค่ะตามน้ำหนักเงิน20 สตางค์20 สตางค์นี่กี่กรัม20 ตังค์นี่กี่กรัมเพราะว่าสลึงหนึ่งเขา3 กรัมกว่า สลึงเขา3 กรัมกว่าอันนี้ต้อง5 เหรียญถึงจะได้สลึง ก็ เอ๊ะยังไงก็ไม่รู้นะมันน่าอาจจะจำผิดพูดไปพูดมาแล้วเดี๋ยวสับสนเอาเป็นแค่นี้ก่อนละกันเนาะ แล้วก็จะมามีเหรียญอะไรอีกล่ะเมื่อกี้ป้านาถ อ๋อ จะให้ดูเหรียญอ๋อบล็อกนี้ ปี56ปีแรกนะคะเนี่ย รัชกาลที่6ย้อนกลับมาทำไมอีกเนี่ย ไปตั้งไกลแล้วยังย้อนกลับมารัชกาลที่6อ่ะงั้นก็ถ้าย้อนกลับมาก็ย้อนหมดเลยแล้วกัน เนาะมาย้อนกลับมาให้หมดเลยย้อนเหรียญแรก เหรียญ เหรียญพดด้วงในสมัยอยุธยานะคะ มีตราพุ่มข้าวบินมี ตราอะไรเยอะแยะมากมายนะคะสมัยอยุธยาสมัยสุโขทัยสมัย อะไรก็ว่ากันไปแล้วก็มา สมัยรัตนโกสินทร์สมัยกรุงเทพ รัชกาลที่1เมื่อกี้ตราอะไรล่ะอุณาโลมบัวยัน จักรนะคะอยู่ในนี้แหละ อันนี้แหละรัชกาลที่1อุณาโลมบัวยัน จักรรัชกาลที่1แล้วก็มีรัชกาลที่2ครุฑ รัชกาลที่2แล้วก็มี พระมหาปราสาทรัชกาลที่3นี่ค่ะพระมหาปราสาทนะคะรัชกาลที่3แล้วก็พระมหามงกุฎรัชกาลที่4หยิบมาถูกพอดีเลย พระมหามงกุฎรัชกาลที่4นะคะเนี่ยค่ะ รับซื้อนะคะเริ่มต้น400 บาทค่ะ เริ่มต้นนะคะแล้วก็อยู่ที่หายากหาง่ายอยู่ที่ความสมบูรณ์ของกราของเหรียญนะคะถ้าอย่างเจาะรูก็ราคาเขาก็จะ ไม่สูงมันมีอยู่เหรียญหนึ่งที่เมื่อกี้พนัทให้ดูนี่เหรียญนี้เขาเจาะรูเห็นไหมคะเจาะรู เหรียญนี้ก็คือยังไงก็ได้เนื้อเงินแน่ๆอยู่แล้วยังไงก็ได้400แน่นอนจะเป็นกราอะไรก็ได้ค่ะ400อยู่แล้วนะคะถึงจะเจาะรู ค่ะเชื่อมห่วงเจาะรูนะคะราคาก็จะได้อยู่ที่400 บาทอันนี้ก็คือพระมหามงกุฎ ไม่ใช่ขออภัยพระมหาปราสาทรัชกาลที่3 พระมหาปราสาทนะคะรัชกาลที่3แล้วก็มา ถึงรัชกาลที่3มหาปราสาทเสร็จแล้วก็มารัชกาลที่4เมื่อกี้ พระมหามงกุฎ รัชกาลที่4แล้วก็มามีเหรียญ รัชกาลที่4พระมหามงกุฎนี่เลย เหรียญรัชกาลที่4พระมหามงกุฎ นะคะแล้วก็เริ่มต้นเป็นเหรียญจากนี้มาจนถึงปัจจุบันนะคะเริ่มต้นเหรียญแรกที่มีในสมัย เงินตราประเทศไทยนะคะที่เป็นเหรียญที่เป็นทางการนะคะเริ่มต้นจากรัชกาลที่4มาจนถึงปัจจุบันค่ะ เหรียญสมัยก่อนเงินที่เขาใช้ผลิตเหรียญนะคะเขาจะ ผลิตเขาทำจากเงินแท้เงินที่เป็นโลหะเงินที่ silver นะคะ silver ค่ะจนถึงปัจจุบันนะคะก็ยังใช้อยู่ มีเงินมีทองคำเป็นปกติอะค่ะถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกมีราคาวาระโอกาสต่างๆก็จะมีเงินมีทองคำมีเงินขัดเงาที่ป้านาถแนะนำให้เก็บนะคะป้านาถแนะนำให้เก็บเหรียญหมุนเวียน นะคะหมายถึงที่คนที่เริ่มเก็บเริ่มนะคะเริ่มหมายถึงสมัย หมายถึงที่ต้องการที่จะเป็นนักสะสม รุ่นใหม่เริ่มต้นนะคะเริ่มจากเหรียญหมุนเวียนที่หาเองได้ที่ไม่ต้องซื้อนะคะเริ่มจากที่การเก็บเหรียญจากท้องตลาด อย่างเช่นเหรียญหายากยกตัวอย่าง31อาจจะหายากไปนิดนึงแล้วอาจจะหาไม่เจอหรอกเราก็จะเจอแค่นี้41 41นี่เชื่อว่าพอหาได้อยู่ นะคะเราก็เริ่มจากเหรียญเนี่ยค่ะ2541เราเอามาเก็บเองค่ะเก็บไว้เองแล้วเราก็หาเหรียญพศที่เรายังไม่มีนะคะเราก็หาทั่วๆไปหาไปเรื่อยๆใช่ไหมคะก็มีความสุขดีนะคะหาเก็บไปเรื่อยๆพศไหนที่เรายังขาดเรายังไม่มีเราก็หาเพิ่มเติมไปค่ะ เริ่มต้นนะคะเริ่มจากตรงนี้ค่ะ